สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาดูมะละกอเตี้ยครับ มะละกอเตี้ยของเราก็ สุกอีกหนึ่งลูกแล้วครับพี่น้อง ต้นนี้จะกินกรอบเนาะ เวลาทำส้มตำก็จะกรอบ แล้วก็ เวลามันสุกก็หวานนะครับต้นนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันพันธุ์อะไรวันนี้เราจะมา เอาลูกสุกออกไปสักลูกพี่น้อง นี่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 พี่น้องสดสด โอ้โหพี่น้องเอ้ยดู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  ไม่ต้องให้มัน ไม่ต้องสอยต้องอะไรเลยครับนี่ สุกนี่ก็อย่างหวานเลยครับเนี่ย ไอ้ที่ ดิบๆนี่ก็เริ่มเอ๊ะไอ้ต้นไอ้ลูกเล็กๆก็เริ่มออกมาอีกนะพี่น้องเนี่ย ไว้ตำหน้าแล้งครับพี่น้อง แรงๆมาก็จะได้มีมะละกอไว้ตำเนาะ ผักเราก็มีกินตลอดครับ พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปดูพริกหน่อย นี่ไว้ก่อนเห็นพริกแล้วอยากอวดพี่น้องจัง แต่มันมีน้อยต้น นี่ครับพี่น้อง ดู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 พริก นี่ครับ ติดลูกตั้งแต่ข้างล่างมาเลยนี่ จะถึงข้างบนเลยครับพี่น้อง ดกมาก ดูตัวนี้หน่อย นี่ครับเริ่มสุกแล้ว นี่พี่น้อง ดก อาจจะสี่สิบลูกนู่นนะสี่สิบเมตรนู่นนะ นี่ครับตัวนี้ก็ดกครับนี่ เป็นตั้งแต่ เห็นนะ จากตรงนี้ ประมาณแตกแตกสองสามรอบก็เริ่มเป็นเลยพริกนี่ เป็นไวเนาะ นี่ครับพี่น้อง ดกจริงๆ แต่แต่ที่ปลูกน้อยไปหน่อยปลูกไว้กินเนาะ ก็ดกทุกต้นนะห้าหกต้นมันก็ดกต้นต้นนี้ต้นเล็กๆมันก็ดกนะต้นนี้มันก็ดก อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์กระหล่ำครับเนี่ยยังไม่ได้ปลูก โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับผม อยากอวดพี่น้องเฉยๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ